สวัสดีครับผมกับอ้ายเอิ้ล Channel ครับผมเหมือนเดี๋ยวมีภารกิจครับไปดับไฟไหม้ป่ายูคา ครับน้องๆทีมงานกู้ภัยอโศกนะครับ อันนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ รถนะครับเดี๋ยว ต้องไปเบิ่งก่อนแล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่าสิได้เอื้อนรถดับเพลิงบ่แต่คิดว่าน่าสิเอาอยู่ครับ บ่มีพวกไม้กวาดมีหยังบ่เอาไปนำนะ ไม้กวาดทางเผา
ใบไม้รอนั่นแบบ
เอามีดไปเอามีดเด็กดวงนะไป เอามีดบังตอยคุณ
ได้ถ่ายบ่ดิ กำลังสิไปหยังกับมือ ดับไฟอยู่ วัดคำพุโด นะ ตอนนี้เรากำลังไป
เออ
แดนนะคะแดนกินฮอตไข่
โอ้ย มันเสียว่ะเออบักเซฟ
ทางผู้ดมเลี้ยวซ้ายบ่
ฮะ
ป้าได้เลี้ยวซ้ายบ่
ตรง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 เลย ไอ้ดวน
ก็ไป
แม่นบ่
เด็กคนคนคน
รถอันนี้
นี่นี่ หลายอยู่ได้เอิญบ่แม่นน้อยๆ
บ่ได้บ่ได้เอิ้นน้ำเพิ่งรุ่น
ดับเพลิงดับเพลิงอย่างเดียวเลยได้นี่ มันเข้าไปเลิกแล้วไหม
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้กันหลายปานนี้
เราถึงแล้วนะ
คือลงเลย
เอาเลยนะเพื่อน
ไปก่อนครับเนี่ย
หันหลังอะ หัน รถ อ่ะ ลูกลูกเออ ใช่ละ ระวังไฟผมเด้อ ฮัลโหล ฮัลโหล อยากอยู่อยากอยู่
เดี๋ยวเราไปเสียดคุ้มทางผลคุ้มมันสันทางไฟทางผลใครมีทางใครผู้ใดถือทาง ผู้ใดถือทาง อย่าไปไอ้เสียงสั้นเสียงสั้นบ่ได้เอาสีดอ้อมข้างนอกสีดอ้อมข้างนอกไฟ แกดเฮาเดี๋ยวพวกหยังมาบ่ ฉีดคุ้มข้างนอกพี่ออกมายางอยู่ป่าพี่ หำกัปตัน คุ้มไฟก่อนนี่คุ้มไฟหมองนี่อย่าให้มันลามเนี่ย บ่ยังสั่นบ่ได้โตต้องไปพุ่นเลยมันจึงแห้งสีแห้ง เออน่ะยืนคุ้มข้างนอก มีจักถังมีจักถัง สามไปทางผุนน้ำ ไปทางผุนน้ำไปเครื่องน้ำผู้หนึงไปแก่พุ่นออกยางปลายางปลาข้างนอกเลยคุ้มข้างนอกไป ไปผู้หนึงไปกลางผู้หนึงไปกลาง พยายามมีเราเคลียร์บ่ไปละเด็กหน่อยผู้หญิง มีดอยู่ไส บ่ไว้ถอยออก คุ้มไว้ ตอนนี้ไฟกำลังลุกลามแห้งเลยครับ เดี๋ยวขอหยุดวิดีโอไว้ก่อนครับ แต่ละทั้งยาเขาอยู่ไส ระวังแม่ทางพี่เพิ่นนะ
ลูกค้าอโศกชนะ
ว่าสองเปลี่ยน 75ลูกค้าอโศกว่าสองเปลี่ยน
ไม่ริมถนนว่า ในสวน
ตอนนี้ลุกลามเข้ามาในสวนแล้วเปลี่ยน
ติดถนนใหญ่ไหม
ติดถนนแดงครับ
โอ้ยแพง หมูมันเลยมันบ่ดับ มันใหม่หัวเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ย
ว่าได้ตีเคี่ยเอา
ถูเอา
เคี่ยเอายังสีไง เอาหมอนี่มันบ่ดับ บ่ดับลายบอก อย่าจื้อ
อ๋อนั่นผู้เหลือน่ะนะ
ของสวนตะโคนะประสานน้องช้างทำลานแล้วก็อบจทางใต้นะ
เร็วเร็ว
ตอนนี้ควบคุมได้บางส่วนแล้วเปลี่ยน
แห้งมือนะ
แต่ยังเหลือที่เป็นเศษเถ้าถ่านเปลี่ยนกลัวมันจะลุกลามเพิ่มเปลี่ยน
น่าจะ สงบง่ายไหมนะ
ที่ก็พอไปเลยแม่มันจังมีน้ำต่อไปเลย
ทีนั้นเปียกเลยขอบๆแล้วนะ
สีคุ้มน้ำขอบๆมันนะยังไปเติมน้ำ
520 7520 7520
ตอนนี้ ควบคุมเพลิงได้นะครับนี่ฉีดอ้อมแม่ไหมเบิดระบบของตัว
75ตอนนี้ ควบคุมเพลิง ไปได้แล้วเหลือแต่ เศษเถ้าถ่าน ขอแจ้งว่า14ทาง รถดับเพลิงเลย แจ้งยกเลิกถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
น้ำเบิดยัง
ใกล้กำลังครับ
บ่นี่ตัวมาเก็บทางไปก่อนก็ได้นี่น้ำยังเสีย สีไว้เปียกๆอ้อมเลยเดี๋ยวมันจะติดมาอีก เบิดแล้วบ่เบิดแล้วตอนนี้ น้ำเบิดน้ำเบิด ตอนนี้ก็เหลือแต่เฝ้าระวังครับ เราเก็บน้ำแนวขอบ มีหม่องเติมน้ำบ่แถวนี้
ทำไมไม่เปิดไฟบ้าง
อันนี้ คุ้มได้แล้วครับเหลือเก็บ ไฟ สงบเรียบร้อย แต่คิดว่า ไม่น่าจะลุกขึ้นมาอีกแล้ว โอ้หอนป่า
ให้ไง
มันยังแดงอยู่นั่น
แดงสิ
นี่มันสิติดอีก
เดี๋ยวจังหน่อยมันก็ไหม้เปลือก อยู่ไหน